สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ก็รักทั้งซีรีส์จีนแล้วก็รักการอ่านนิยายจีนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็ได้นำเรื่องราวของท่านหยงเจิ้นค่ะ มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะสำหรับประเด็นที่หวานจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เกี่ยวกับท่านหยงเจิ้นก็เป็นเรื่องของการที่ท่านได้สั่งประหารนะคะ ประหารใครเอ่ยทันทีเลย เมื่อจักรพรรดิคังซีสิ้นพระชนม์ไปนะคะก็จักรพรรดิคังซีเนี่ยพอสิ้นพระชนม์ปุ๊บนะคะ ท่านหยงเจิ้นก็ได้ประหารขันทีคนสำคัญไปหนึ่งคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อีก สิบสาม ปีต่อมานะคะ ก็เป็นการยืนยันว่าการกระทำของท่านหยงเจิ้นณตอนนั้นเนี่ยก็คือท่านทำได้ด้วยดีแล้วก็ท่านฉลาดจริงๆค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะคะ ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เนี่ย จักรพรรดินะคะ ชิงไอซินเจียลั่วฉวนเย่ หรือว่าจักรพรรดิคังซีแห่งราชวงศ์ชิงก็สิ้นพระชนม์เมื่ออายุได้ หกสิบเก้า ปีค่ะ ก็ที่ชิงสือ ที่หอชิงสือในสวนของชางชุนที่กรุงปักกิ่งนะคะ ซึ่งท่านครองราชย์เป็นเวลา หกสิบเอ็ด ปี สิบ เดือนค่ะ โอ้ เกือบจะ หกสิบสอง ปีเลยนะคะ อาจเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีนด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ในคืนที่จักรพรรดิคังซีท่านได้สิ้นพระชนม์ไปนะคะ ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของอำนาจสูงสุดในราชวงศ์ชิงเนี่ยบุคคลในราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งคนหนึ่ง ก็ถูกจักรพรรดิใหม่นะคะ จักรพรรดิหยงเจิ้งสังหารอย่างเงียบๆทันทีเลย ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่หายไปจากโลกนี้นะคะ ก็ในเวลาใกล้เคียงกับท่านคังซีเลยก็คือขันทีท่านนี้ละค่ะ แล้วขันทีท่านเนี้ยเป็นใครกันนะคะ ทำไม ทำไมจักรพรรดิหยงเจิ้งถึงกลัวเขานักถึงไม่เก็บเอาไว้หรือว่าจะเกลียดเขานักน่าจะเป็นความกลัวมากกว่านะคะชายคนนี้เป็นขันทีที่อยู่กับท่านจักรพรรดิคังซีทั้งชีวิตของท่านคังซีเลยนะคะ ชื่อของเขาก็คือเจ้าฉางนั่นเอง ตัวตนของเขาถูกบันทึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ในฐานะเจ้าหน้าที่ของแผนกกิจการภายในค่ะ คนนี้ก็จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านคังซีมากๆเลยนะคะนี่ปีที่ สิบสาม แห่งคังซีเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมนะคะ บทโคลงกลแล้วก็งานเขียนโดยนักปราชญ์ชาวชาวอิตาลีนะคะ ชื่อภาษาจีนของนักปราชญ์ชาวอิตาลีคนนี้ก็คือหม่ากัวเซียนค่ะ ก็มีเรื่องราวที่ชัดเจนในเรื่องที่หวานเล่าไปเนี่ยอยู่อย่างชัดเจนนะคะ ก็คือท่านหยงเจิ้นได้ฆ่า ท่านหยงเจิ้งได้ได้ฆ่าขันทีคนสนิทนะคะของท่านคังซีทันทีหลังจากที่ท่านคังซีก็สิ้นพระชนม์ไปแล้วค่ะทีนี้เมื่อท่านหยงเจิ้งนะคะขึ้นครองราชสมบัติเขาก็ได้ออกคำสั่งที่ให้คนทั้งประเทศจีนน่ะตะลึงไปเลยค่ะก็คือเจ้าฉางถูกควบคุมตัวแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตนะคะทรัพย์สินของเขาถูกริบทั้งหมดแล้วก็ลูกๆของเขาก็ต้องกลายไปเป็นทาสนั่นเองค่ะหรือว่าเราจะกล่าวอีกในหนึ่งก็ได้นะคะก็คือในวันที่สืบทอดตำแหน่งของท่านจักรพรรดิหยงเล่อเนี่ยก็คือเจ้าฉางก็ถูกจักรพรรดิหยงเล่อให้สั่งให้จับกุมตัวแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตนะคะแล้วรวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมดของเจ้าฉางก็จะต้องถูกริบมาเป็นของหลวงทั้งหมดค่ะอะไรคือความผิดพลาดของเจ้าฉางนะคะเจ้าฉางนี่ก็คือเน้นอีกทีว่าตำแหน่งคือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยค่ะตามเอกสารสำคัญของราชวงศ์ชิงแล้วนะคะจักรพรรดิหยงเจิ้นเนี่ยก็ได้ให้ข้อหาของเจ้าฉางทั้งหมดเลยสามข้อข้อแรกก็คือส่งคนมาคอยติดตามความเคลื่อนไหวขององค์จักรพรรดิอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ข้อหาประการที่สองก็คือมีความผิดเพราะว่าดันไปทำโคมไฟนะคะให้สำหรับบุตรชายของอึนเหลิงค่ะซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งราชวงศ์นะคะก็เป็นหนึ่งหนึ่งบุตรของท่านคังซีนี่แหละที่ได้ถูกยกเลิกตำแหน่งต่างๆไปแล้วนะคะก็หงลี่ชื่อขององค์ชายท่านนี้มีความหมายว่าไฟแห่งดวงดาวค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าอยากให้ขึ้นมาเป็นดวงดาวที่แทนแทนท่านหยงเจิ้งนะคะซึ่งท่านหยงเจิ้งก็คือโกรธนะคะจุดนี้และประการที่สามก็คือผิดนัดชำระเงินนะคะ ห้าพัน ตำลึงคืนแก่คลังหลวงค่ะเพราะว่าบาปแล้วก็ข้อหาทั้งสามนี้นะคะในที่สุดก็คือเจ้าฉางก็ถูกท่านจักรพรรดิหยงเจิ้งก็คือสั่งให้ประหารฆ่าตายได้ค่ะก็โดยที่หลักๆแล้วท่านหยงเจิ้งหยิบยกขึ้นมาให้เน้นเข้าไปในหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือการบันทึกนะคะว่าเจ้าฉางหลอกลวงเงินหลวงไปนั่นเอง ห้าพัน ตำลึงค่ะสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งเดียวที่ถูกล่ำลือไปในหมู่ของประชาชนนะคะซึ่งจริงๆแล้วการกระทำของหยงเจิ้นก็เป็นการกระทำที่สวนทางกับท่านองค์จักรพรรดิองค์อื่นๆก็คือมีแต่ว่าพอจักรพรรดิหรือฮ่องเต้ใหม่ขึ้นครองราชย์การนิรโทษกรรมก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่สำหรับท่านหยงเจิ้งแล้วท่านประหารเลยค่ะคนที่คนที่ท่านไม่ถูกชะตาด้วยนะคะไม่รอเลยนะคะก็ในตอนเริ่มต้นของรัชสมัยของท่านจักรพรรดิหยงเจิ้งก็จึงรีบสังหารเจ้าหน้าที่กิจการภายในซึ่งก็ถือว่าตำแหน่งเป็นขนาดเล็กเนี่ยแหละนะคะซึ่งจริงแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ค่ะแน่นอนว่ามีนะคะซึ่งก็มีบทความหลายบทความเลยมาให้การสนับสนุนของเรื่องนี้ก็คือก่อนอื่นต้องรู้กันก่อนว่าเจ้าฉางเนี่ยเป็นขันทีนะคะที่มักจะอยู่ติดๆ ตัวติดกันกับท่านจักรพรรดิคังซีเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้รับความไว้วางใจจากท่านคังซีอย่างสูงสุดนะคะอดีตจักรพรรดินั่นเองทีเนี้ยความที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านอดีตจักรพรรดิคังซีก็ทำให้เขาอ่ะ ได้รู้ความลับมากมายที่เขาไม่ควรรู้ค่ะประการที่สองนะคะที่หยงเจิ้งไม่สามารถจะเก็บเนี่ย เจ้าฉางไว้ได้ก็คือเป็นความจริงแหละเรื่องที่เขายักยอกเงินไปจากคลังหลวงนะคะก็เพราะว่าเขาเอาเงินนั้นไปเนี่ยเพราะต้องการจะไปสนับสนุนน่ะอินเหลินอีกทีหนึ่งให้มาแบบครองของบัลลังก์นะคะทีนี้ตัวเขาเองก็มักจะส่งข่าวให้ถึงคังซีเมื่อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหยงเจิ้งเนี่ยก็ซึ่งเป็นโอรสของจักรพรรดิในตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าโดนข้ามหน้าข้ามตาไม่ให้ความสำคัญอะไรอย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็เป็นที่น่าสังเกตว่าเจ้าฉางก็ไม่ใช่แค่คนเดียวที่ได้อยู่ข้างๆเหมือนตัวติดกันกับท่านจักรพรรดิคังซีนะคะคือขันทีคนสำคัญแล้วก็คนสนิทของท่านคังซีก็ยังมีอีกสองท่านนะคะก็คือเหวยจูแล้วก็เหลียงจิวกงนั่นเองเพราะฉะนั้นสามคนนี้นะคะมีเจ้าฉางเหวยจูแล้วก็เหลียงจิวกงค่ะทีนี้นะคะแม้ว่าขันทีเหวยจูเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนหยงเจิ้งแท้ๆแต่ในความเป็นจริงแล้วในรัชสมัยของคังซีเขาก็ไม่ได้ช่วยนะคะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ในขณะที่คนนี้ก็ยังยักยอกเงินด้วยเช่นกันแต่ว่ายักยอกเป็นจำนวนเงินเล็กน้อยนั่นเองแต่ขันทีผู้ยิ่งใหญ่นะคะเหวยจูเนี่ยยังไม่ตายค่ะก็คือคือเขาไม่ตายเพราะว่าขันทีคนนี้เป็นคนที่คอยสนับสนุนหยงเจิ้งแล้วหยงเจิ้งก็ได้ขึ้นครองราชย์นะคะ แต่ว่าเขามาตายในรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลงเอออยู่นานนะคะแล้วเมื่อเขาเนี่ยขอรางวัลหยงเจิ้งเขาก็พูดอย่างเปิดเผยเช่นกันสำหรับท่านขันทีเหวยจูว่าทาสน่ะก็ต้องการการเมืองเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> ทาสก็ต้องการการเมืองหมายความว่าในหมู่บรรดาของทาสเนี่ยก็ต้องมีผู้นำเช่นเดียวกันก็คือพูดเป็นในๆนะคะถึงแม้กันนั้นก็ตามค่ะถึงแม้ว่าท่านหยงเจิ้งไม่ได้ฆ่าเขานะคะแต่ก็ไม่ได้ให้ตำแหน่งอะไรเขาเพิ่มแล้วค่ะส่งเขาไปอยู่ที่เป่ยไห่ตวนเฉิงนะคะในฐานะหัวหน้าผู้บริหารซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการเนรเทศนั่นแหละถ้าเอาจริงๆนะคะความหมายของการที่ท่านหยงเจิ้งทำแบบนี้ก็คือเนรเทศนะคะเหวยจูขันทีนี้ออกไปจากนั้นขันทีนะคะก็ไปอาศัยอยู่ที่เป่ยไห่ตวนเฉิงเนี่ยอยู่จนกระทั่งเขาเขาก็ตายไปในรัชสมัยของรัชกาลเฉียนหลงนะคะของราชวงศ์ชิงค่ะสำหรับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งนะคะก็คือเรียกว่าเพื่อนได้นะคะหมายความว่าอยู่ใกล้ตัวใกล้กันกับท่านจักรพรรดิคังซีเนี่ยที่ชื่อว่าเหลียงจิ่วกงก็เป็นขันทีเช่นเดียวกันสาเหตุการตายของเขานั้นก็คือมีความสับสนมากๆเลยนะคะตามประวัติก็คือบันทึกมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ได้อย่างไม่ชัดเจนค่ะแต่ว่าบันทึกไว้แค่ว่าเหลียงจิวกงแขวนคอตัวเองในเดือนกุมภาพันธ์ของปีแรกของหยงเจิ้ง ตามองค์จักรพรรดิองค์ก่อนไปนะคะ ก็คือเขียนไว้เพียงเท่านี้เองสำหรับหลักฐานการเสียชีวิตของของท่านกงกงนะคะ ของขุนนางที่เป็นขันทีเนี่ยเหลียงจิวกง เพราะฉะนั้นก็มีอยู่สองคนนะคะที่ตายไปเลยก็คือเจ้าฉางแล้วก็มีเหลียงจิวกง ส่วนเหวยจูนั้นเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตแต่ก็ถูกเนรเทศออกไปอยู่ไกลจากเมืองหลวงเลยนะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านเหลียงจิวกงก็ไม่ได้รับความโปรดปรานนะคะในช่วงชีวิตที่ท่านคังซีมีชีวิตอยู่แล้วก็ ที่ที่บริเวณเมืองจิงซานก็เป็นที่สถานที่กักขังของเขาแล้วเขาก็เสียชีวิตลงนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็รู้ความลับที่ยิ่งใหญ่บางอย่างแล้วก็เลยเหมือนกับว่าถูกเก็บไปให้มันเงียบๆนั่นเองค่ะก็ถ้าหยงเจิ้นนะคะต้องการจะกำจัดเขาจริงๆเพราะว่าความแค้นส่วนตัวเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ไปแบบว่าสั่งให้ทหารไปประหารชีวิตของเหลียงจิ๋วกงอย่างลับๆก็ได้นะคะเพราะว่าเพราะว่าหยงเจิ้นเป็นจักรพรรดิแล้วไงไม่ต้องกลัวอะไรค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ทำก็คือเขากลัวว่าคนทั้งโลกจะรู้ถึงอาชญากรรมของเขาที่เขาก่อนั่นเองนะคะพอเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นก็มีขาเมาส์เกิดขึ้นค่ะขาเมาส์ก็คือเมาส์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้านายแม้กระทั่งเจ้านายเป็นราชวงศ์ก็เมาส์นะคะ <laughs> ก็คือเขาก็พูดกันว่าเนี่ยขันทีนะคะเจ้าฉางมีความผิดจริงแต่ว่าไอ้ความผิดของเขามันก็ไม่ได้เลวร้ายจนถึงกับต้องถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างรวดเร็วขนาดนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าฉางก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคนชั่วร้ายนั่นแหละเอาง่ายๆดังนั้นราชโองการของจักรพรรดิหยงเจิ้งนะคะก็คือโหดร้ายเกินไปนิดหนึ่งสำหรับกรณีของท่านขันทีเจ้าฉางค่ะอันที่จริงสิ่งนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับการขึ้นสู่อำนาจของจักรพรรดิหยงเจิ้งนั่นเองนะคะเพราะว่ามีคนสนิทของท่านคังซีรู้เรื่องค่ะก็คือการก่อนที่จะได้ขึ้นมานะคะนั่งบนบัลลังก์มังกรเนี่ยมันก็มาพร้อมกับการนองเลือดแล้วก็ความรุนแรงก็ซึ่งเขาก็ไม่ต้องการให้คนจำนวนมากรู้เรื่องราวนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะเขาก็เลยจะต้องแบบเก็บแล้วก็สงวนพื้นที่ไว้จุดหนึ่งค่ะโดยเฉพาะชายชราบางคนที่รู้ไปทุกเรื่องเนี่ยค่ะแล้วก็มักจะยืนเคียงข้างกับจักรพรรดิคังซีก็ต้องฆ่าให้เรียบนะคะต่อมาค่ะก็จักรพรรดิหยงเจิ้งนะคะก็คือเล่นงานไปเรื่อยๆสำหรับคือวงในข้างในอ่ะที่ใครที่เป็นศัตรูของท่านนะคะพอท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็จัดก่อนเลยค่ะท่านจะได้อยู่บนบัลลังก์อย่างมีความสุขนะคะส่วนเรื่องที่ท่านเคยจัดมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีท่านก็ไม่อยากให้ใครอื่นบนโลกนี้หรือว่าไม่อยากให้โลกนี้ใต้ล่านี้ได้รับรู้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดตอนให้หมดค่ะสิบสามปีนะคะหลังจากการสวรรคตของจักรพรรดิคังซีเนี่ยท่านจักรพรรดิหยงเจิ้นก็ได้เดินตามรอยเท้าของบิดาของเขานี่แหละค่ะแล้วก็จักรพรรดิเฉียนหลงนะคะต่อมาก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ของราชวงศ์ชิง แต่การขึ้นครองบัลลังก์ของเฉียนหลงก็ไม่ได้มีการพลิกผันมากมายนักนะคะ และก็จักรพรรดิหยงเจิ้งเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ราบรื่นอย่างยิ่งเลยในมือของเขาค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้หยงเจิ้งเนี่ยมีความเฉียบขาดนะคะ นี้หยงเจิ้งก็ได้เรียนรู้บทบาทของเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงพยายามทำอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ความสัมพันธ์ทางสายเลือด ภายในวังระหว่างการสืบทอดตำแหน่งซึ่งเกี่ยวข้องกันอย่างมากกับการประหารขันทีเจ้าฉางอย่างเร่งรีบนะคะ ที่เขาโดนไปในตอนนั้นนี่แหละค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านหยงเจิ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พอขึ้นครองราชย์ปุ๊บนะคะ ก็ฆ่าคนที่คิดว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวเองในอนาคตนะคะ แล้วก็เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก็ได้เหมือนกับว่าวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าเออทำถูกแล้วนะคะ ต้องทำแบบนี้แหละค่ะ ก็ราชวงศ์ชิงถึงได้มีความอายุยาวนานมานะคะ ในการปกครองประเทศจีน และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันกับหวานนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ